กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับ เราจะมาเล่นเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์โดยการไม่ใช้ไมค์กันนะครับ ไม่รู้ทำไมผมไม่อยากใช้ไมค์นะครับช่วงนี้ เราจะมาเล่นมินิเกมอะไรกันดี เล่น เดดรันแล้วกัน เราจะมาโชว์โง่กันนะครับ โอ้ยยอดไปเลย โอ้โห โอ้ยเหี้ย นี่นะครับ โอ้โห เพื่อตกโง่ โอ้ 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 ตอนนี้นะครับเราก็ลง แมปนะครับพี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับ เออ เห็นไหม เรามาโชว์โง่กัน โอ้ เพื่อนแม่งบังมา โอ้โห โอ้ การโชว์โง่ขั้นสุดยอด โอ้โห ทำไมมันตรงกันจริงเลย หาลาก โอ้ย ยาย แม่งตาย เหลือแปดเลย